วันนี้เราจะมาทำถุงตอนมะนาวกับมะกรูดกันนะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็พัฒนาไปด้วยประสบการณ์เรียนรู้จากธรรมชาตินะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับ ที่ท่านจะได้เห็นกับผมบ่อยๆในการทำก็ประมาณหลายครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็มีเราก็จะนำมาเสนอได้หลายอย่างนะครับ ก็อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาทำเกษตรพอเพียงนะครับตอนมะนาวมะกรูดนะครับ ก็จะทำถุงเต้านะครับจะรวมเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปถึงการตอนด้วยนะครับ เราก็ซื้อเครื่องมือมาเพื่อจะมาตอนนะครับก็ไปรับชมรับนี่นะครับ นี่เราก็มะพร้าวเราก็แช่ไม่นานนะครับ ไม่ได้มีเวลามาทำเขาบอกว่าชุ่มๆโอ้ยถามว่ากำให้มันติดมือไม่ได้นะครับต้องเติมน้ำหน่อยนะครับโอเคอาจจะต้องเติมน้ำหน่อยนึงถึงจะได้ครับเราก็จะเติมน้ำไปให้พอมันชุ่มๆนะครับ เมื่อเรากำเขาบอกว่าให้กำกำแล้วติดมือใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันแห้งไปก็ไม่ดีนะครับโอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับโอเคนะครับคุกคักนิดหน่อยครับ สถานที่ครับแคบเพื่อจะได้เห็นบรรยากาศนะครับโอเคแล้วก็จะใส่ถุงนะครับ ไม่ต้องทำใหญ่นะครับเอาให้กำอ่าโอเคใส่ได้นะครับใส่เข้าไปนะครับยัดเข้าไปนี่นะครับ ก็อัดเข้าไม่แน่นมาก ไม่หลวมมาก ไม่แน่นมากและก็ไม่หลวมมาก พอดีพอดีพอเพียงนะครับ แน่นมากไม่หลวมมากหลวมไปก็ไม่ดีอัดเข้าไปนิดนึงนี่นะครับได้นะครับ ทีนี้ก็ใช้เชือกฟางเราตัดไม่ต้องยาวนะครับ เราก็จะมัดเสร็จแล้วก็ตัวนี้เวลาเราตอนเราก็ตัวนี้พันเลยนะครับ ง่าย ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่ การตอน เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะทำยังไงให้มันมัดได้ง่ายทำนี้เลยครับปึ๊บเหมือน เราจะไปหางแห้วนะครับหางแห้ว อย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้หุ้มหุ้มหุบหุบหุ้มหุ้ม โอเค แล้วก็เข้าไปนะครับ ทำเป็นบ่วงรูดได้นะครับ นี่ก็ดึง แค่นี้ อ่า ทุกคนพอจะทำได้นะครับทีนี้เราใช้มีดแหก มีดแหกอ่าที่นี่ปาดอ่าภาษากลางเสร็จแล้วก็ เราจะมีเครื่องมือ ซื้อมาจาก Lazada แต่ไม่ดีหรอกแต่พอเราจะลองใช้นะครับแล้วก็ หั่นรอบๆแล้วก็เนี่ย ครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับคลิปต่อไปได้หลายคลิปนะครับอาจจะลงไม่ลงพร้อมกันเป็นคลิป short หรือคลิปวิดีโอทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ครับ เราก็ได้ถุงตอนเยอะแล้วครับเราจะเข้าสู่การตอนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ครีมมาแล้วครับ ครีมสั่งจาก Lazada นะครับ แต่ไม่รู้จะใช้ได้คัตเตอร์นะครับ ก็ลุยเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับคือมะนาวไหลเมล็ดนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ เราจะใช้ ตอนขยายพันธุ์มานะครับเมื่อไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ เน้นพอเพียงนะครับ โอเคครับเราจะตอนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเริ่มเลยเมื่อไม่เสียเวลา จะได้ดูวิธีตอนนะครับ ก็ได้เครื่องมือใหม่มาจะทดลองนะครับ อ่า บอกว่าให้หนีบแล้วก็คว้านเลย ว่างั้นนะครับ เทนะครับเอาตรงนี้เลยนะครับ นี่ละ ปึ๊บ นี่ปึ๊บคว้าน โอ้ก็ง่ายอยู่แต่เสียอย่างเดียว มันไม่คมนะครับ ข้อเสียมันไม่คม ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่าแล้วค่อยจะมาดูนะครับ อ่ะโอเค แต่จริงๆก็ น่าจะทำให้เป็นสแตนเลสเนาะ มันจะได้ดีนะครับ โอเคครับ เราก็เริ่มปอกเลยนะครับ ยาวไป โอเคได้แล้วครับ เขาบอกว่า จะง่ายกว่า ไม่น่าจะง่ายหรอกเนี่ย แบบแนวนี้ไม่น่าจะง่ายหรอก ถ้าทางแล้วไม่ง่ายเนาะ แต่ไม่รู้นะ เขาอาจจะคล่องกว่าเรา เขาบอกว่า ง่ายกว่า เอาจริงๆแล้ว อืม ไม่น่าจะง่าย จริงๆก็คือ เดี๋ยว หาตัวช่วยนะครับ